สวัสดีค่ะเนชชานินีกระจ่างพจน์นะคะ วันนี้เนชจะมายืนยันสุภาษิตไทยที่ว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเนชจะมาแนะนำวิธีแต่งหน้าง่ายๆด้วยตัวคุณเองค่ะด้วยอุปกรณ์ไม่กี่ชิ้นและใช้เวลาไม่มากใช้สำหรับการมาทำงานในวันปกติหรือแต่งหน้าออกไปพบลูกค้าเรามาดูวิธีกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความรู้จักกับนางแบบที่จะมาสาธิตการแต่งหน้าในวันนี้นะคะก็จะเป็นน้องเปิ้ลนะคะเราจะคุ้นหน้าคุ้นตาน้องเขาอยู่ในบริเวณชั้น 7 นะคะเคาน์เตอร์บริการลูกค้าวันนี้เราจะมาดูน้องเขาแปลงโฉมกันค่ะ ค่ะสำหรับหน้าน้องเริ่มแรกนะคะเราก็เสมือนกับการหลังที่จากที่เราอาบน้ำมานะคะ เนสก็ได้ทำการลง moisture ให้น้องเขานะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะในชีวิตประจำวันเราควรจะมีครีมกันแดดไว้หน่อยนะคะอันนี้เนสจะอยู่ที่ SPF 40 ซึ่งก็เหมาะกับบ้านเรานะคะ แล้วก็สำหรับตัวนี้ก็จะมีสี เหมือนเป็นเบสสีเนื้อนะคะก็จะช่วยเหมือนเป็นการปรับสีผิวก่อนแต่งหน้านิดนึงนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบหน้าสว่างสว่างก็สามารถใช้เบสสีเขียวได้แล้วก็สำหรับใครที่มีจุดด่างดำค่อนข้างเยอะบนใบหน้าหรือว่ามีรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถใช้เบสสีม่วงก็ได้นะคะเพื่อจะช่วยลดรอย แผลเป็นจากสิวอะไรเงี้ยก็จะช่วยได้ก่อนที่จะลงรองพื้นจริงนะคะ เราก็มาเริ่มลงกันเลย การลงรองพื้นนะคะใช้นิ้ว นางกับนิ้วกลางนะคะซึ่งเขาว่ากันว่าเป็นนิ้วที่มีน้ำหนักที่เหมาะสมที่สุดแล้วก็คือไม่แรงมากไปแล้วก็ไม่เบาเกินไปสำหรับการลงรองพื้นนะคะ การลงรองพื้นก็คือเกลี่ยไปทั่วๆให้จนถึงสุดปลายผมนะคะไม่อย่างนั้นมันจะเหมือนใส่หน้ากากไว้ เกลี่ยไปเรื่อยๆค่ะ เกลี่ยเร็วๆได้ก็จะดีค่ะ เพราะว่าครีมจะได้ไม่เป็นคราบ ไม่แห้งนะคะ อาจจะมีอุปกรณ์ช่วยเกลี่ยได้ก็เป็นพับตกอันนี้แล้วแต่คนถนัดนะคะบางคนจะถนัดลงรองพื้นการลงรองพื้นมีได้หลายประเภทมีทั้งแบบแปรงก็มีนะคะหรือว่าใช้พับก็มีพับสามเหลี่ยมก็ได้นะคะหรือว่าจะใช้นิ้วก็ได้แล้วแต่ความถนัดแต่ส่วนตัวจากประสบการณ์เองเนจะชอบใช้ด้วยมือมากกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าใช้ฟองน้ำแล้วมันจะกินที่ฟองน้ำเยอะพอสมควรจะทำให้เปลืองครีมรองพื้น ค่อนข้างเยอะค่ะแต่ว่าจะเอามาช่วยตบได้ ให้มันดูแน่นขึ้น ปัดเศษแป้งออกนิดนึงเพราะมันเศษแป้งส่วนเกินที่ติดบนใบหน้านะคะ เหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็นคิ้วนะคะ การแต่งหน้านะคะเราจะเริ่มจากข้างบนลงข้างล่างนะคะด้วยเหตุผลที่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำจากข้างล่างขึ้นข้างบนเวลาเราเริ่มปุ๊บปุ๊บขึ้นปุ๊บเราจะเลอะปากทันทีถ้าเรามาคิ้วถ้าเราจากล่างขึ้นบนนะคะเราก็เลยจะแต่งจากข้างบนลงล่างก็จะไม่มีการเลอะเทอะเกิดขึ้นนะคะเราจะแต่งจาก บนลงล่างนะคะ ตาม step แล้วสำหรับคิ้วนะคะเราจะเลือกเป็นแปรงที่เป็นหัวเป็ดอย่างนี้นะคะ ในการช่วยเขียนนะคะประกอบกับการใช้ ดินสอนะคะ การเขียนคิ้วให้เลือกสีที่มันใกล้เคียงกับผมโดยธรรมชาติมากที่สุดนะคะอันนี้ใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะซึ่งเป็นสีเดียวกับ แบบนะคะสีเดียวกับผมของนางแบบ ค่ะการเขียนคิ้วเราจะเริ่มตั้งแต่กลางนะคะโดยคนทำปกติเนี่ยจะคิดว่าเริ่มตั้งแต่หัวจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เนทลองมาแล้วทุกแบบเริ่มหัวกลางท้ายเริ่มกลางง่ายสุดนะคะเราเริ่มจากตรงกลางนะคะ โดยวาดเป็นโครงไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาระบายสีด้วยพู่กันเติมตรงกลางให้เต็มนะคะ นี้เราวาดเป็นโครงนำไว้ คิ้วนะคะ จะยาวหรือจะสั้นนั้นให้วัดจากปีกจมูกขึ้นไปนะคะไปถึงหางตาเราจะรู้ว่าคิ้วควรจะอยู่ประมาณไหนนี้จะอยู่ประมาณนี้อย่างนี้คิ้วนางแบบจะสั้นอยู่นะคะเดี๋ยวนี้จะเติมให้ ยาวกว่านี้นิดนึง สำหรับคิ้วก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะก็เป็นการต่อไปก็เป็นตานะคะตามลำดับที่เราไล่ไว้วันนี้เนยจะใช้โทนสีธรรมชาตินะคะ ก็คือจะใช้โทนสีขาวแล้วก็สีทองทองหน่อยๆนะคะ เอาสีขาวลงทั่วเปลือกตาค่ะ รูปครึ่งวงกลมนะคะ ทาไปยันจดตรง ด้านล่างของคิ้วเลยนะคะทั่วเปลือกตาเลย ต่อไปก็เป็นการกรีดอายไลเนอร์นะคะเพื่อทำให้ดวงตาคมชัดขึ้นนะคะอายไลเนอร์เดี๋ยวนี้มีหลายแบบนะคะ อย่างที่เนยจะสาธิตในวันนี้เป็นหัวพู่กันนะคะอย่างหัวพู่กันสมัยนี้ก็จะมีเปลี่ยนอีกมีทั้งแบบด้านและแบบมันนะคะในวันนี้ในเรื่องความเป็นธรรมชาติบางทีถ้าใช้แบบมันมากเนี่ยมาทำงานอาจจะวิ่งวิ่งวิ่งว่างไปมันก็จะดูไม่ค่อยเรียบร้อยนี่ก็เลยเลือกแบบสีด้านนะคะมาสาธิต กรีดตานะคะ ก็มีได้หลายแบบตั้งแต่เส้นบางจนถึงเส้นหนา นะคะอย่างถ้าเป็นสไตล์เกาหลีหน่อยก็จะกรีดหนาหน่อยนะคะ แล้วก็จะเน้นตรงช่วงกลางให้โค้งขึ้นเพื่อจะให้ตากลมโตนะคะ ก็ปัดมาคาร่าซ้ำก่อนปัดมาคาร่าเราปัดขนตาก่อนหนึ่งครั้งนะคะ ปัดขนตาพยายามดัดเข้าไปให้ลึกมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะดูตา เพราะว่ายิ่งเท่าไหร่มันจะดูงอนเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น บีบแล้วก็ค้างไว้แป๊บหนึ่งนะคะอย่าเพิ่งเอาออกเลย แล้วก็ปัดมาคาร่านะคะ ปัดมาคาร่านะคะวางมือแล้วเรา ยีแนวขวางก่อนนะคะอย่างนี้แล้วก็ปัดขึ้นอย่างนี้แล้วก็ปัดขึ้นอย่างนี้แล้วปัดขึ้นเพื่อป้องกันการไม่ให้ขนตาพันจับกันเป็นก้อนนะคะ ก็เป็นการทาแก้มนะคะ แก้มวันนี้เนี่ยใช้สีเป็นชมพูอมส้มนะคะก็เป็นสีที่ใช้ได้สำหรับทุกชุดทุกเฉดนะคะแล้วก็ เหมาะกับวันทำงาน ปกตินะคะ การทาก็คือเราจะทาตามร่องแก้มลงมานะคะหรือถ้าใครดูร่องแก้มตัวเองไม่ออกเราสามารถทำปากแบบนี้ ได้เพื่อจะดูแนวร่องแก้มของเรานะคะอันนั้นแบบลองทำสาธิตนะคะแล้วก็ทาไล่ลงนะคะ เป็น ลิปกลอสแบบไม่มีสีหรือว่า เป็นลิป บาล์มก่อนนะคะ อย่างในที่นี้จะใช้เป็นลิปกลอสแบบไม่มีสีลงให้น้องเขาก่อนนะคะ เพื่อความชุ่มชื่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราทาลิปที่เป็นเนื้อครีมจริงๆเนี่ย มันก็จะ ไม่ลงไปตาม ร่องปากมาก เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูกันว่าเป็นไงคะน้องเปิ้ลของเราได้แปลงโฉมเรียบร้อยแล้ว สวยขึ้นหรือยังคะ นี้ก็จะพร้อมสำหรับการเริ่มทำงาน ของวันใหม่ได้ในทุกๆวันแล้วค่ะ หลังจากที่ได้ชมวิธีการแต่งหน้าไปแล้วนะคะเห็นไหมคะว่าง่ายนิดเดียวแล้วทำไมสวยสร้างได้ด้วยตัวคุณเองเราไม่เริ่มซะตั้งแต่วันนี้ล่ะคะสำหรับวันนี้เนทกับปูลาไปก่อนสวัสดีค่ะ